สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะ กับช่อง Aranya STUDIO ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาก็จะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีทำผัดขิงปลากระพงแบบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีขิงสดนะคะ มีเห็ดหูหนูดำนะคะ มีแครอท มีพริกหยวกนะคะ มีพริกแดงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมกับพริกค่ะ เดี๋ยวเราจะนำกระเทียมกับพริกนั้นมาโขลกพอหยาบนะคะ และนี่ก็จะเป็นปลากระพงนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆไว้แล้วค่ะ
โขลกพริกกับกระเทียมให้พอหยาบนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ ที่เราโขลกเอาไว้ค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ใส่เนื้อปลากระพงลงไปค่ะ ให้เนื้อปลานะคะ คลุกเคล้ากับพริกกระเทียมค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะใส่ขิงลงไปค่ะ
ใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะมีเห็ดหูหนูดำนะคะ มีพริก มีแครอทนะคะ มีพริกหยวก พริกแดงนะคะ ใส่รวมกันไปเลยนะคะ แล้วก็ผัดรวมกันค่ะ
ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
ถ้ามันแห้งนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มเติมค่ะ
ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ
คลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะหน่อยนะคะ ก็อาจจะใส่เพิ่มไปได้นะคะ ลองชิมรสชาติดูนะคะ ชอบเค็มชอบหวานก็เติมเสริมกันไปได้ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดขิงปลากระพงแบบง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถทำกันได้ง่ายๆที่บ้านกันเลยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya STUDIO นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ